รู้สึกว่ามันเหมือนได้เปิดโลกทัศน์บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเราเองรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวเราเองเยอะมากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเทคนิค ไม่มีกลยุทธ์ ไม่มีความรู้เรื่องของการขอทุนเนี่ยดิฉันก็คิดว่ามันอาจจะแบบยากเหมือนกันในการที่จะได้รับเงินสนับสนุนในการที่จะทำให้เราทำผลิตภัณฑ์ และหรือทำการตลาดเพิ่มเติมเพื่อการต่อยอดธุรกิจของเราค่ะ
ทำให้เห็นภาพรวมนะคะว่าถ้าหากเราจะขอทุนเนี่ยค่ะ เราจะได้จากแหล่งทุนไหนบ้าง ไม่ใช่แค่นั้น อาจารย์ยังให้เราลองพิชด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากเพราะว่าเราจะได้ประสบการณ์จากตรงนั้น
ได้รู้เยอะนะครับว่ามีแหล่งทุนเยอะให้เราขอ แล้วก็ยอดที่เขาให้เราเนี่ยก็สูงกว่าที่ผมคิด แล้วก็ชอบมาก ๆ ว่าในการทำ Presentation ที่เขาให้เวลาเราสั้นๆเนี่ยไม่เกิน เจ็ด นาทีเราควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ต้องปิดจบหาจุดต่างให้ได้
จะได้รู้แหล่งที่ คนอื่นอาจจะไม่รู้ มันเคยเข้าไปดูเองเงี้ย ดูแล้วมันงงไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเข้าไปรูไหนดี แต่พอตอนเนี้ยอ่ะมันก็จะเริ่มรู้แล้วว่าต้องดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ในคลาสก็ให้ความรู้ได้ครบถ้วนนะครับ เกี่ยวกับงานของการขอทุนได้แนะนำกันได้รู้จักกัน มันเป็นเรื่องของ connection ด้วย เรื่องราวดีๆ ภายในกลุ่มยังมีการติดต่อกันภายภาคหน้าอีกเป็นเรื่องที่ดีครับ